สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องแอม999นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่เนาะ ตัวละครที่เพิ่งเข้ามาสดๆเลยนะครับ ก็
I can outjump you with only one leg.
ตัวละครนี้ นะครับ นี่นะครับ นี่ ตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับ มีประโยชน์มากนี่ นี่ นี่ ฟื้นฟู HP 5 หน่วยหลัง สิ้นสุดการต่อสู้นะครับ วันนี้ผมก็จะเอาตัวนี้ไปเล่นเนาะ ดูกันนะครับว่าผมจะเล่นเก่งไหม เป็นไง เป็นไง ปุ้ม เป็นไง อ่ะ เอาใหม่นะ เอาใหม่ อ่ะ เนี่ยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรม ผมก็จะใช้ตัว นี้ในโหมด 4v4 เนาะ นี่ skill มันเนี่ย เห็นไหม skill ผมก็ยังเลเวล 1อยู่นะ เพราะ ผมอะ ยังเพิ่งได้มาเนาะ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับนี่ชุดใหม่นะครับ ชุดที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟมา หลายนาทีแล้วเนาะนี่นะครับแบบสีฟ้า นี่สีฟ้ายังหล่อสีม่วงหล่อกว่าครับ ผมชอบสีม่วงแล้วก็สีแดง นี่สีแดง สีแดงนี่สีเหลืองสีทอง ผมก็จะไปเล่นโหมด 4v4 ธรรมดาเนาะ <coughs> ไปดูกันนะครับว่าผมจะเล่นเก่งไหม ผมก็ไม่ได้ค่อยเล่น 4v4 จะไปเล่น 4v4 แรงมากกว่า เฮ้ยมันต่างกันตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมปิดไมค์แป๊บ ทุกคนคอยดูนะครับว่าถ้าผมฆ่าศัตรูได้เนาะแล้วทุกคนคอยดูตรงกระเป๋าผมนะมันจะมีสีเขียวขึ้นมา คอยดูนะ คอยดูนะ ผมก็ไปลองใช้ skill นี้มาสักแป๊บนึง แล้วมันก็ดีอยู่ได้อยู่ คอยดูนะครับอยู่ผมจะโดนศัตรูยิงเนาะ คอยดูข้างหลังผมนะ คอยดูข้างหลังผม นะดูนะคอยดูนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมก็เห็นนะ
First blood. Double
นะครับทุกคนก็เห็น skill ไหมเมื่อกี้มันติด skill ทุกคนก็เห็นเนาะ มันขึ้นมาแป๊บเดียวไง เดี๋ยวผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ up level ได้ถ้ามัน up level ได้ผมก็จะ up จนถึงเลเวล7ผมก็ไม่รู้นะว่า ผมลืมดูนะว่าไอ้นี่มันมีร่างปลุกพลังหรือเปล่า ไม่มีฮัลโหล อะไรอย่างนี้เนาะ ทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกมานะครับผมมี3เกมเกม Free Fire Call of Duty แล้วก็มาครับ ของแท้นะครับไม่ใช่ของปลอม เร็วๆนั่นแหละจะเล่นนะครับ นี่เขาดูหลังผมไหมเห็นไหม เจ็บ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  เพื่อนก็ไม่รอคนอื่นเลยเนาะ อย่าดึงผมใช่ไหม ซ้ำศพไปก่อน จะได้ อ๋อ เขาจะชอบเล่นพวกก่อสร้างอะไรอย่างนี้ฟาร์มาพูดผิด เดี๋ยวเก็บสีให้ดู เก็บสีเลย เก็บสีเลย
Triple kill.
เก็บ3ไปก่อนครับนี่เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เลื่อนมันขึ้นมาเห็นไหม ใครเห็นก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ จะเอาปืนอะไรดีว่า P90 เปลี่ยนเป็น ไม่เปลี่ยนละ M60 แล้วกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รีวิวตัวละครใหม่ครับ ผมจะเรียกว่านักบาสละกันเพราะเขาเป็นนักบาสจริงไหมล่ะ มันก็จะมีแอนิเมชันให้ดูด้วยนะ ทุกคนก็ไป save ได้นะ แต่ผมก็ไม่ชิงรู้หรอกเพราะผมไม่รู้ว่ามันมีแอนิเมชันหรือเปล่า ครับ ไอ้เหี้ยตายยัวผิดที่ ขึ้นบ้าน ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าไอ้คนนี้มันจะชอบ สู้กันอะไรอย่างนี้เนาะว่าแบบ อะไรมันไร้สาระอะไรอย่างนี้แตกสามแตก จบเกม ทุบบอกเก็บ3ครับ ฮัลโหลเบบี้เอเวอร์เดย์ครับ ก็มั่วครับเก็บ3แบบเราเนาะเก็บ3มา ทุกคนถนัดปืนไหนก็เล่นไปเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยตังค์หมดพอดี ทุกคนอยากให้ผมเล่นปืนไหนก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็อยากให้ผมมารีวิวตัวละครอะไรใหม่ๆก็บอกมาได้เลยคริสติน่าผมก็ไม่ได้ลง เพราะผมมีอยู่ แต่ผมก็ ลงไม่ค่อยเป็นอ่ะ ผมก็จะมารีวิวตัวละครแบบมาใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมว่า ตัวละครเขามีจะแจกฟรีกับไม่ฟรี แครี่เนี่ยเขาจะให้ตังค์ซื้อ อะไรอะโคโน่เขาก็จะใช้เพชรซื้อเนอะ จริงปะล่ะ เห็นไหม อ่ะกูดูนะคอยดูนะ คอยดูนะ คอยดูนะ ไม่เจ็บ เจ็บ เจ็บนี่เห็นไหม
First blood.
ให้ทีละ5 หน่วยเลยเห็นไหม คน เพิ่มทีละ5หน่วย เนี่ยมันไปเยอะ เจ็บปะ ในบ้านในบ้านฮัลโหล ปุ้ง
Double kill.
นี่เป็นไงเรา อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ผมบอกนะครับ ตัวละครใหม่นะครับ นี่ มีคนเขาใส่มาเล่นนะครับ ทุกคนอย่าลืมไปดูนะครับ ตอนนี้เขาแจกฟรีนะครับ ทุกคนอย่าพลาดนะครับ ไปกันเลยนะครับ อย่าพลาดเลยเนาะ ตัวละครอันนี้คุ้มมากเลยอะ ทุกคนต้องดูครับ นี่ครับ ตัวละครใหม่นะครับ
My music mystifies.
นี่ครับตัวละครใหม่ นี่นะครับ ตัวละครใหม่ ทุกคนก็ใครอยากเล่นก็ ไปแบบรับฟรีได้เลยนะครับ เข้าใจไหมครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บาย ชูบาสไปหนึ่งทีเป็นไง
Responsibility is on my shoulders.
ชูบาสโป๊บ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 เข้าห่วง บายครับ เจอกันใหม่